เรียนรู้ทำมะขามอะไรนะ
อืม
มะขามแช่อิ่ม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้หน้าเราค่อนข้างที่จะขาววอกจนเกินไป
เอย เสือเขามันเจ็บ
จนเกินความน่าเชื่อถือนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ที่ศีรษะอโศกตอนเย็น ที่ศาลาของเรามีการเช็คศีลค่ะ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์เราก็จะมีการตรวจเช็คศีลนะคะ วันนี้พี่ปุ่นเพิ่งมาจากโรงครัวแล้วก็ เด็กๆก็ขึ้นเช็คศีลได้ยินเสียงท่านสมณะ ของแท้ไหมคะ ตอนนี้ก็กำลังเช็คศีลนะคะ คุณยายไปไหนคะ คุณยายกำลังจะเดินไปหาหลานนะคะ ศาลานี้ก็มีการตรวจเช็คศีลนะคะ พี่ปุ่นไปเช็คศีลไหมวันนี้
ให้เด็กๆเช็คก่อน
อ๋อ พี่ปุ่นให้เด็กๆเช็คก่อนนะคะอันนี้อสม ตอนนี้เดี๋ยวให้เห็นบรรยากาศที่ศีรษะอโศกในยามค่ำนะคะ ขออนุญาตใช้แสงอาจจะดูจ้าๆนิดนึงนะคะ ด้านหลังนี้เป็นบ้านพี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้ทำไมเราจะพาท่านผู้ชมไปไหน คือเป็นวันเช็คศีลแต่ว่าเด็กๆไปขอหลวงตาวินค่ะว่า ขอทำมะขามดอง เพราะว่า ก่อนหน้านี้ ช่วงบ่ายเด็กๆเขาทำไว้อยู่แล้ว เขาก็เลยขอว่า ขอมาทำนะคะที่ครัว เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่า เขาทำมะขามดองอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เป็นเขาเคยทำปีก่อนละ ปีเนี้ยไม่มีคือปีก่อนเนี่ยจะมีผู้ใหญ่จากศรีโคตรบุญมาสอนนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาสามารถทำเองเขาทำได้ประมาณหนึ่งหม้อละ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาจะทำได้หรือไม่อย่างไร กินไปแล้ว1ถัง1หม้อนะคะ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันต่อนะคะว่าเด็กๆเขาจะทำอย่างไรบ้างค่ะ มา ตอนนี้เรามาที่ครัวแล้วนะคะ ด้านหลังก็มีน้องๆนะคะ อยู่ที่ครัวคอยที่จะอธิบายให้ฟังขออภัยนะคะ ยามเย็นอาจจะเพิ่มแสงแล้วมีความสว่างมากเกินไป แล้วก็มีความมืดในบางมุมนะคะ เอ๊ะ นอนน้อยหรือเปล่าคะวันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเทคนิคอะไร เดี๋ยวน้องๆเขาจะเล่าให้เราฟังค่ะ
เจริญธรรมค่ะ หนูชื่อตุ๊กตานะคะ อยู่ปวชเกษตรปี1ค่ะ ชื่อนิดนะคะ อยู่ม.5 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำมะขามแช่อิ่มนะคะ นี่ก็คือมะขามของเราก็คือมะขามยักษ์นะคะ ก็คือใหญ่มากนะคะ นี่นะคะก็คือเราได้คัดเลือกมะขามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางนี้นะคะก็คือเราจะเอามะขามนะคะ ไปลวกกับน้ำร้อนค่ะ
เดี๋ยวดูมะขามก่อน เดี๋ยววางมะขามไว้ตรงนี้ก่อน ไหนดูมะขามซิทำไมเราต้องอยากทำเนาะ เดี๋ยวเด้อ ทำไมต้อง จะทำไมทำมะขามดองคะ
เพราะว่ามะขามของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะมีเยอะแล้วก็ลูกใหญ่ค่ะ
หัวเราะอะไรสาว
ค่ะนะคะนี่มะขามของเราทำไมเราจึงต้องทำมะขามแช่อิ่มเพราะว่ามะขามของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะคะ แล้วก็ มีลูกที่ใหญ่ฝักที่ใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างที่เราทำมะขามแช่อิ่มนะคะ เพราะว่ามันไว้กินได้นานแล้วก็
อื ม
เก็บไว้กินได้นานนั่นแหละค่ะ
ค่ะ มีเยอะไหมคะที่ศีรษะอโศกมะขาม
เยอะเลยค่ะ เราจึงต้องมาแปรรูปเป็นมะขามแช่อิ่มค่ะ
อ๋ออันนี้พันธุ์อะไรคะทำไมลูกใหญ่จังเลย พันธุ์ทั่วไปไหม
พันยักษ์ค่ะ
พันธุ์ยักษ์
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาจริงใช่ไหมนิดพันธุ์ยักษ์
ก็เห็นก็พาเรียกมะขาม
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่ามะขามพันธุ์ยักษ์ใช่
ยักษ์
ดูจากหน่วยก็รู้นะคะ
ไหม
มันใหญ่ใหญ่กว่าหน้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เปรี้ยวหรือหวานเปรี้ยวหรือหวาน
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยววันนี้จะมาสอนวิธีทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำยุ่งยากไหมเอาอธิบายคร่าวๆนิดนึงค่ะ
ก็คือมันไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ แต่ว่ามันใช้เวลาทำเป็นวันเลยค่ะ
ค่ะ เช่นเอาเริ่มต้นหลังจากเก็บมะขามมา ปีนเลยเหรอเนี่ยมะขามเนี่ย
หลังจาก ใช่ค่ะ อันนี้พี่อะ ใช้คนปีนให้ค่ะ
ค่ะ ปีนได้วันนี้ทำกี่กิโล
โอ้ เป็นกิโลบอกไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเราทำประมาณ4กระสอบใหญ่ค่ะ
สี่กระสอบใหญ่เนาะ
ค่ะ
อันดับแรกได้มะขามมาแล้วไปไหนต่อทีนี้
ได้มะขามมาแล้วเราก็จะมาคัดแยกอันไหนที่สุกเราก็จะไม่เอานะคะ เราจะเอาลูกที่ แน่นๆเต็มเปลือกค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในน้ำเดือดนะคะประมาณ
อืม
1-2 นาทีค่ะ แต่ว่าเราสามารถเช็คได้นะคะว่าถ้า 1-2 นาทีเราต้มแล้วมันเละเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถปรับเวลาให้มันเร็วขึ้นได้ค่ะ
อืม อืมไปดูได้ไหม
ได้ค่ะมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ไหนไปดูเนาะ โอ้อันนี้มะขามเขาจะเอาไปต้มใช่ไหม ไหนดูดิพอน้ำเดือดอธิบายไปด้วยเลย
พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่มะขาม แบบนี้นะคะ เราจะใส่ทีละหยุมทีละหยุมไม่ได้นะคะ เราต้องใส่ให้มันพร้อมกันเพื่อที่จะให้มัน เขาเรียกว่า ให้เปลือกมันไอ้นี่เขาเรียกว่าให้เปลือกมันแกะได้ เขาเรียกว่าไงอะพี่นิด
ง่ายไปพี่นิดไปช่วยหน่อยประมาณ2
ใช่ค่ะมันแกะได้ง่ายอะค่ะ
นาทีเหรอ
ประมาณ 1-2 นาทีค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเร็วกว่า1
อืม
นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าน้ำมันเดือดมากค่ะ
ค่ะขอไหนดูหน่อยอ๋อต้มลงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ2 นาทีมันก็จะสามารถเราไปไหนต่อคะ
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะรีบเอามาน็อกในน้ำเย็นค่ะ
อันนี้เป็นน้ำที่เราเตรียมไว้น็อก
ใช่ค่ะ
น็อกสักกี่นาทีคะ
เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แค่แบบว่าเราเอาไปปอกแล้วมันไม่ร้อนมือเราอะ
โอเค น็อกในน้ำเย็นเสร็จปุ๊บ
เราก็จะเอามาแกะ
อ๋อมันจะแกะง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
ที่เราเห็นตามตลาดที่มันสวยๆคือแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคไหนดูดินะอันนี้แกะเนาะอันนี้พอน็อก2 นาทีแล้วใช่ไหม
ก็จะดึงง่ายอย่างนี้เลย
เมื่อกี้เราเอาลงแล้วก็เอาขึ้นเลย ได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
เออดูแกะเดี๋ยวอันนี้ได้แล้วเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนเมื่อกี้เราเอาลงแล้วเนาะ
ค่ะ
2 นาทีก็เอาแช่น้ำแบบนี้เลยเราจะเช็คได้ยังไงพี่นิดว่ามันได้หรือไม่ได้
นี่ค่ะแล้วก็ นี่ค่ะเราก็จะดึงขั้ว ไอ้นี่มันนะคะถ้ามันดึงออกง่ายแสดงว่ามันได้แล้วนะคะ
อืม อ
จะเป็นแบืบนี้ค่ะ
ม
เปลือกด้วยแกะเปลือกให้ดูด้วย
นี่ค่ะมันก็จะได้
อ๋อ
แล้วมันก็จะแกะ
มันจะแก่ง่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็ใช้มีด
อืม
เล็ก
หรือไม่เราก็ใช้มีดอันเล็กๆนะคะมาแซะแซะมาออกค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่เละใช่ไหมคะนี่
ไม่เละค่ะกินได้ค่ะลูกสวยกำลังพอดี สวยเหมือนคนทำนะคะ
กำลัง เออเต้ดูหน้าคนทำหน่อย <laughs> ดูหน้าคนทำก่อนดูหน้าคนทำก่อน
คนทำก็สวย
<laughs> นี่คนทำก็สวยนะคะ
รับรองค่ะอร่อยแซ่บนัว
อืม อะไรที่แก่แล้วไหนมันเป็นยังไงอ๋อมันก็โอ้มันจะเป็นอย่างนี้เนาะไม่ถึงกับขั้นว่าเละเกินถ้าเราต้มนานเกินล่ะ
วางใจ
ถ้าเราต้มนานเกินปุ๊บมันก็จะเละค่ะเละแบบเนื้อมันก็จะเละเลย
อืม มันอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ต้มนะคะไม่ใช่ต้มดิ ประมาณแช่เนาะประมาณ2 นาทีลงไปเลย โอเค อันนี้ลงประมาณ2 นาทีนะคะเป็นมะขามที่เปรี้ยวเนาะเป็นมะขามเปรี้ยวที่เราสามารถหาได้ง่าย พอครบ2 นาทีเสร็จปุ๊บก็มาแช่น้ำธรรมดา หลังจากนั้นก็ไปแกะ นะคะอันนี้เป็นเบื้องต้นของการทำ มะขามแช่อิ่มกี่รสคะนี่ ทำกี่รสมะขามแช่อิ่มปกติเขาเขียนว่า3 รส4 รสของเรามีกี่รสคะ
ของเรานะคะก็มี
หวานเค็ม
สามรสค่ะ
3 รสนะคะเปรี้ยว
เปรี้ยวเค็มหวานค่ะ
เปรี้ยวเค็มหวานนะคะเอา ลองดูนะคะก็จะ สามารถทานได้ง่ายไปไร่ไปนาออกพื้นที่เนี่ยก็สามารถทานได้เลยง่ายๆนะคะ นี่เราก็จะมาทำกันง่ายๆแบบนี้นะคะ โดยน้องๆมีน้องนิดน้องอุ้ม น้อยนาแล้วก็ตุ๊กตานะคะสูตรนี้ได้มาจากไหนคะ
แม่วัฒนาสอนทำค่ะ
ปีก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปีก่อนเราทำเยอะไหมคะ
ที่ก่อนทำเยอะมากเลยค่ะ
พอไหม
ก็ได้ข่าวว่าแบบว่าเด็กๆได้กินน้อยค่ะส่วนใหญ่น่าจะเอาไปขาย
อ๋อมันขายได้ด้วยประมาณถุงละเท่าไหร่คะ
โหเห็นแล้วถุงก็แพงอยู่นะคะ กิโลละ 80เลยค่ะ
โอ้กิโลละ80เลยนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเนาะอันนี้ก็สามารถเป็นอาชีพได้เลยนะคะ150เลยเหรอ อ๋อมีข่าวมาใหม่ว่า150เลยถ้ามันสวยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามันเกรดแบบถ้ามันลูกใหญ่ไม่หักไม่ขาดมันก็จะค่อนข้างที่จะแพงนะคะ อันนี้เราสามารถแปรรูปได้เลยดู นี่กำลังจะทำนะคะ ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเลือกทำเวลาตอนเย็นค่ะ เพราะว่า ในตลอดทั้งวันเนี่ยในตลอดทั้งวันเราต้องทำอาหารที่ครัวแห่งนี้นะคะ เราก็เลยเลือกช่วงที่ไม่ได้ทำอะไรที่ครัว มาทำ มะขามแช่อิ่มนะคะ นี่ พอได้แล้วเราก็มาทำการปลอกแบบนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ที่นี่ศีรษะอโศกนะคะ เป็นหนึ่งอาชีพที่ เด็กๆก็ได้เรียนรู้การสร้างอาชีพด้วย แล้วก็ได้ทำเป็นด้วยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากเราได้เห็นแล้วว่า ลวกน้ำ2 นาที แช่น้ำเย็น หรือว่าแช่น้ำปกตินะคะโดยน้องๆเขาก็จะดูเวลาแล้วก็จับดูนะคะว่า ทำอย่างไรนะคะ หลายคนอาจจะโฟกัสเสบียงด้านหลังนะคะ ด้านหลังนั้นเป็นกล้วยค่ะ กล้วยของเราเองนะคะ ที่เราเป็นเสบียงอาหารไว้นะคะ ใครจะมาหยิบมากินก็ได้เลยค่ะโอ้ อันนี้สวยเลยนะคะ นี่ อันนี้แกะในกี่นาทีนี่ ก็จะออกมาแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ขาดไม่อะไรเลยเนาะ
ค่ะ
ถือว่าสวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชมขาลูกนี้ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเตรียมไปทำแช่อิ่มต่อไป เดี๋ยวเราจะไปฟังเทคนิคต่อไปนะคะ หลังจากที่ถึงขั้นตอนที่เราแกะแล้วเราจะไปไหน เดี๋ยวตุ๊กตาแล้วก็เพื่อนๆจะเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ลวกแล้วเราก็แกะเปลือกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ในน้ำ
ปูนขาวค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นสีดำๆแดงๆนะคะ ให้แล้วก็ให้มันแข็งตัวด้วยค่ะ
ไหนดูสิคะ แช่ไว้นานไหมคะ
12 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ แช่แบบนี้12 ชั่วโมงก็คือพรุ่งนี้ถึงจะเอาขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปูนเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่คะ คร่าวๆ พอจะบอกได้ไหมคะ
ปูนอันนี้ก็ประมาณ
ถึงกิโลไหม
ไม่ถึงกิโลค่ะ ประมาณ500กรัมค่ะ
500 กรัมก็ต่อถังขนาดใหญ่แบบนี้เลยเนาะ
ค่ะ
คิดว่าจะเต็มถังไหมคะนี่
เออ น่าจะได้ประมาณครึ่งถังแล้วค่ะ
ค่ะ ลองซาวขึ้นดูหน่อยเป็นยังไง โอเค ไหนเป็นยังไง อ๋อ จะแช่แบบนี้ต้องคนไหมตอนแช่
เป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องคนค่ะ แช่ไว้เลย
แช่ไว้เลย 12 ชั่วโมงมันก็จะแข็งแล้วก็มันก็จะกรอบไม่ยุยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค เทคนิคการแช่ยังไงบ้างคะ
ก็คือเราปอกแล้วปุ๊บเราก็จะรีบเอามาแช่น้ำปูนเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันมีสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่ามันโดนลมค่ะ
อ๋อ ต้องรีบมาแช่เลย
ค่ะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูเทคนิคขั้นตอนอื่นนะคะ ไปหลังจากแช่เสร็จแล้วไปไหน
หลังจากแช่เสร็จครบ 12 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่าก่อน1ครั้งค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่กับน้ำเกลือที่เราต้มไว้ค่ะ
ค่ะ โอเค ไหนมีไหมมีขั้นตอนอื่นไหม
นี่ค่ะนี่จะเป็นถังน้ำเกลือนะคะ
ลองดู โอเค อันนี้เราทำแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้12 ชั่วโมงเรามาแช่น้ำเกลือ
ค่ะ
อัตราส่วนของน้ำเกลือล่ะ ประมาณเท่าไหร่
เกลือประมาณ อันนี้ที่หนูใส่นะคะ ประมาณ2กิโลประมาณ1กิโลค่ะ
1 กิโลค่ะ โอเค แช่ไว้นานไหมคะ แช่น้ำเกลือ ช่วงแช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือไว้1คืนค่ะ
1 คืนไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำปูนค่ะ
น้ำปูน อ๋อ1 คืนแล้วเอาไปไหนต่อ
1คืนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอาไปใส่ในน้ำเชื่อมค่ะ ก็คือเอาน้ำตาลมาต้ม แล้วก็จะเอาไปใช้น้ำตาลไว้อีก2คืน จากนั้นเราก็มาชิมค่ะว่าความหวานมันได้ไหมอันนี้ค่ะ
อื ม มีไหมมีตัวที่ทำเสร็จแล้วไหมคะ
เฮ้ยทำเสร็จตอนแรกเสร็จแล้วค่ะ อยู่บนโต๊ะ
เดี๋ยวไปดูซิไปดูซิ
นี่นะคะ อันนี้ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ที่เป็นล็อตแรกนะคะ อันนี้ก็แช่น้ำเชื่อมได้2วันขึ้นไปแล้วค่ะ รสชาติก็จะมีความพอดีนะคะ อันนี้กินไปแล้วจะไม่รู้สึกเข็ดฟันเลยค่ะ ต้องให้พี่นิดชิมแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ไหนดูซินิด
นี่นะคะแล้วกินก็
<laughs> ทำหน้าให้อร่อยหน่อยสิ <laughs> อืม
อร่อย
<laughs> เดี๋ยวต้องชิมเดี๋ยวขออนุญาตเอาฟิลเตอร์นี้แหละค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันนะคะ ว่าอุ้ยเย็นใช่ไหมอันนี้แช่เย็น
ใช่ค่ะ
เอาแล้วทำไมต้องแช่เย็นด้วยอะคะ
ก็เพื่อที่จะให้มันเก็บไว้ได้นานค่ะ
อืม อืม อืมอร่อยอะ อร่อย อร่อย แล้วก็เลยถ้ามันมีความฝาดนิดนึงล่ะ มันเกิดจากอะไร อันนี้จะมีรสเปรี้ยวด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะหวาน
ค่ะ
มากหน่อยแต่จะมีรสเปรี้ยวด้วย อืม
หนูคิดว่าถ้ามันฝาดนะคะ มันน่าจะอยู่ที่มะขามอาจจะยังสุกไม่เต็มที่ค่ะยังแก่ไม่เต็มที่
อืม มะขามต้องกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ต้องประมาณ เต็มฝักแล้วค่ะเราก็สามารถทด
อืม
ดูได้ก็คือหักฝักมันดูค่ะว่ามันพอใช้ได้ไหมค่ะ
นี่อร่อยเลยนะ ไม่ทำไมเป็นสีน้ำตาล
เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้รีบแช่น้ำปูนค่ะ
อ๋อ บางที่เราจะเห็นเป็นสีเขียวๆนะ อืม ฝากเทคนิคอะไรหน่อยไหม ฝากเทคนิคหน่อย
เทคนิคนะคะ ก็คือ ถ้าสมมติว่ามะขามเนี่ยยังมีความหวานไม่พอนะคะ เราก็สามารถต้มน้ำเชื่อมใส่เพิ่มได้แล้ว
อืม ค่ะ
น้ำเชื่อมกับน้ำเกลือนะคะ ที่เราต้มใส่ก็คือเราต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปใส่อย่าใส่ไปร้อนๆนะคะ
อืม
เดี๋ยวมะขามมันจะเละค่ะ
รอให้เย็น
ใช่ค่ะ
แล้วก็แช่ไว้2 วัน
ค่ะ
อร่อย
น้ำเกลือจะแช่แค่1 คืนนะคะ ส่วนน้ำตาลเราก็เอ้ยส่วนน้ำเชื่อมนะคะ เราจะแช่สองวันขึ้นไปค่ะ เราก็มาชิม
อืม
ค่ะ
คิดว่าอนาคตจะไปทำอาชีพไหม
ก็คิดอยู่นะคะว่าเราจะปลูกมะขามยักษ์ไว้แล้วก็เอาไปทำเป็นอาชีพค่ะ
เออ ขยายพันธุ์ยังไงมะขามยักษ์
เพาะเม็ดค่ะ
นะ
เพาะเม็ดค่ะ
เอาเม็ดไปเพาะเหรอ
ใช่ค่ะ หวานทิ้งก็เกิดแล้วค่ะ
อืม เอาแบบสุกใช่ไหมแก่ๆใช่ไหมเออหวานน่าปลูกเนาะพันธุ์นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันใหญ่มากเลยอ่ะ อืม อ่ะนิดหลักอะไรหน่อย
หอมแล้ว
เต็มปาก โอเคค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมได้ชิมกับน้องๆแล้วนะคะบรรยากาศด้านหลังก็จะเป็น
แต่ไม่ลวกเก็บแล้วเนาะ
เป็นการ
ไม่เละแล้วเนาะ
ทำนะคะก็ถือว่า
สวยแล้ว ผิวสีผิวไม่เสียแล้ว
โอเคเพราะว่าเขา
ความเชี่ยวชาญแล้ว
สามารถทำเองได้โดยที่ไม่ต้องไป คืออะไรก็ตามถ้าเราเรียนรู้ทำได้จริงนะคะเขาก็จะสามารถเป็นอาชีพได้เป็นวิชาได้ ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายคนบอกว่าการเรียนในโรงเรียนหรือว่าในมหาลัย จะได้ในความอดทนแต่ว่าวิชาชีพทักษะต่างๆเนี่ย เรามาเรียนรู้ หลังจากเราจบแต่ว่าโรงเรียนสัมมาสิกขาเนี่ยเราให้เขาได้ปฏิบัติเองเลยค่ะหลังจากปีก่อนเนี่ยจะมีผู้ใหญ่มาคอยดูแล มาคอยกำกับนะคะทุกวันนี้เขาก็รู้ว่า สามารถทำเองได้นะคะนี่ก็คือเป็นการเรียนรู้แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะแล้วก็อร่อยมากอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นที่ดิฉันได้ชิมอันนี้ว่าจะเอากลับบ้านไปทานต่อนะคะมันอร่อยมากจริงๆเลยต้องบอกเลยนะคะเป็นคนหนึ่งที่ชอบมะขามเหมือนกันค่ะ นี่ ก็ค่อยๆเลือกดูนะคะ คืออย่างมะขามนี่ก็ไม่ได้กำหนดนะคะ ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรอย่างไร แต่ว่าที่นิยมก็คือพันธุ์มะขามยักษ์อย่างที่น้องๆบอกนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าไปรู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็ เลือกเอาลูกเน่าออกใช่ไหม
เอาลูกที่ว่ามันสุกแล้วค่ะ จะเอาไปทำเป็นมะขามเปียกค่ะ
อ๋อถ้ามันสุกมันจะเละเกินไป ก็เอาไปทำมะขามเปียกก็ได้นะคะ นี่ เลือกแบบนี้ไปเลยนะคะ ถ้าใครเพิ่งเปิดช่องมาเห็นก็อาจจะเอ๊ะทำอะไรที่นี่ห้องเรียนเราค่ะที่นี่ ศีรษะอโศกนะคะ ก็เรียนรู้ การทำมะขามนะคะ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากเกินไปเวลาลวกใช่ไหมน้องนิด
ก็
เดือดได้
มันเดือด
เดือดก็ได้ แต่ว่า2 นาทีเราก็รีบเอาขึ้นเลย เป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ
นี่จะหมดหรือยังอะ นี่แต่ว่าเราต้องไอ้นี่นะ ก็อันนี้ลวกเสร็จก็ อ้าว
แกะยากไหมอุ้ม
อันนี้มันแก่แล้วค่ะ มันก็จะยาก
อ๋อ มันแก่ มันจะแกะยากหน่อยใช่ไหม
เพราะว่าเปลือกมันกินไปกับเนื้อเลยค่ะ
อ๋อ ถ้ามันแก่แล้วเปลือกมันจะแบบติดไปกับเนื้อเลย ต้องใช้มีดนะคะท่านผู้ชมขา อะไรก็ตามถ้าเราทำเองทำบ่อยๆ เราก็จะสามารถที่จะไม่ลืมนะคะ จะไปอยู่ตรงไหนเราก็สามารถแปรรูปได้นะคะ อันนี้เราจะทำมะขาม แช่อิ่มนะคะ 3 รสเปรี้ยว มีเค็มมีหวาน ดังนั้นก็จะถูกอกถูกใจสาวๆที่ชอบกินนะคะ ก็ที่สำคัญ เราไม่ใส่สารต่างๆ เพราะว่าเราทำทานเองไม่ใส่ตัวกรอบ ไม่ใส่ตัวกันเสียที่จะเอาไว้นานๆนะคะ เพราะว่าเราทานเองค่ะ